สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบสาม ครับ มาระโกบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบสาม พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงเปโตร เราเห็น สองบุคลิกนะสอง สอง เอ่อ สอง สิ่งที่เปโตรแสดงสองอย่างนะอย่างแรกอยู่ในข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นะเมื่อพระองค์ถามว่าถามเหล่าสาวกว่าพระองค์เป็นใคร นะครับเอ่อต้องบอกว่าไม่มีใครตอบได้ ไม่มีใครตอบได้ บางก็บอกว่าเป็นยอห์นบางก็บอกว่าเป็นเอลียา ก็ไม่มีใครตอบตรงประเด็นหรือตรงตรงคำตอบ แต่ว่า พระคัมภีร์ก็บันทึกว่าเปโตร เปโตรตอบได้ถูกต้องนั่นคือเป็นพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ นะนั่นนั่นคือภาพภาพหนึ่งที่ ที่พระคัมภีร์บันทึกไว้อีกภาพหนึ่งอยู่ในข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม นะเมื่อถึงเวลาที่พระเยซูจะถูกตรึงเนี่ย เปโตรก็เหมือนกับว่าคัดค้านแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าไม่อยากให้พระเยซูไปไปถึงจุดจุดนั้น นะแต่ว่าสุดท้ายพระเยซูก็ ก็บอกว่าอะไรตวาดก็ได้นะ ถ้าใช้ใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือตวาดในข้อ สามสิบสาม นะบอกว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้นเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า นะครับเราเห็นสอง สองมุมมองสองท่าทีของเปโตร เอ่อมุมหนึ่งเนี่ยมันเหนือดูเหมือนว่าเป็นความมั่นใจว่า ชีวิตของเขา เอ่อมองพระเยซูออก นะมองพระเยซูออกว่าพระองค์เป็นใคร นะซึ่ง หลายคนตอบไม่ได้นะหลายคนเอ่อไปคนละทิศคนละทาง แต่เปโตรรู้แล้วก็พุ่งเป้าให้คำตอบที่ถูกต้อง นั่นนั่นคือมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งแต่ มุมแรกมุมแรกเปโตรรู้ ว่าพระองค์เป็นใคร แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเปโตรถึงแม้ว่าเปโตรจะรู้ว่าพระองค์เป็นใครแต่เปโตรก็ไม่ได้รู้ว่าพระองค์จะต้องทำอะไร นะเปโตรจะต้องทำอะไร นะ พระเยซูจะทำอะไรนะเปโตรก็ปฏิเสธเหมือนกับว่าคัดค้านคัดค้านในสิ่งที่พระองค์กระทำ นะสิ่งเหล่านี้สะท้อนอะไรในชีวิตของเรา เรารู้จักพระเจ้านะเรารู้จักพระเจ้าเป็นใคร เรารู้จักว่าพระเจ้าทำอะไร เรารู้จักว่าพระเจ้า กระทำอะไรในชีวิตของเรา เรารู้จักว่าพระเจ้ามีพระคุณอย่างไรในชีวิตของเรา แต่หลายครั้งเราก็เหมือนเปโตร เรารู้ว่าพระองค์เป็นใครแต่เราไม่รู้ว่า สิ่งที่พระองค์ต้องการคืออะไร นะครับชีวิตพระเยซูคริสต์สิ่งที่พระองค์ต้องการก็คือการลงมาเพื่อสิ้นพระชนม์ เปโตรไม่รู้ นะเปโตรไม่รู้ ชีวิตของเราเรารู้ไหมว่าพระองค์ต้องการอะไร พระองค์ต้องการอะไรในชีวิตของเรา นะครับเรารู้จักพระเจ้าเป็นอย่างดีหลายคนสิบปียี่สิบปีสามสิบปีบางคนสี่สิบห้าสิบปีแต่ว่าเบื้องหลังจริงๆเรารู้ไหมว่าพระเจ้าต้องการอะไรในชีวิตของเรา นะครับอาจจะเป็นคำถามซึ่ง ถ้าไม่มีใครเปิดประเด็นก็ไม่ได้คิดใช่ไหมครับ ถ้าถ้าไม่มีใครเปิดประเด็นก็ไม่ได้คิดว่าเออจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการอะไรในชีวิตของเรา นะครับเราดำเนินชีวิตเราทำงานเราเรียนหนังสือ เราเช้ามาตื่นมาทำงานเสร็จกลางคืนหลับเช้ามาทำงานกลางคืนหลับก็วนอยู่อย่างนี้ แต่ว่าในในความวนเวียนชีวิตของเราแบบเนี้ย เราก็สามารถทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการได้ นะ ผมพูดบ่อยๆนะเรื่องเรื่องของประเด็นหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราก็คือว่าเรื่องของการสำแดงชีวิต นะการสำแดงชีวิต นะการสำแดงชีวิตเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการนะมีคนเปรียบเทียบว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นพระเยซูน้อยๆนะคำว่าคริสเตียนหมายถึงพระเยซูน้อยๆเพราะฉะนั้นชีวิตของเรา เอ่อที่วนเวียนในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เราสำแดง ความเป็นพระเยซูน้อยๆออกมามากน้อยแค่ไหน นะครับ เราสำแดงความเป็นพระเจ้าออกมามากน้อยแค่ไหน ผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับโอเคเราอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการทำหน้าที่ในการผู้รับใช้พระเจ้า เรามีข้อจำกัดเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐ เรามีข้อจำกัดเรื่องของการรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักร แต่การสำแดงชีวิตของเราในชีวิตประจำวันเราไม่มีข้อจำกัด เพราะอะไรครับเพราะว่าเรายังคงต้องดำเนินชีวิตในแต่ละวันทุกๆวัน นะครับให้การดำเนินชีวิตในแต่ละวันทุกๆวันเนี่ยจะเป็นชีวิตที่ สำแดงพระเจ้าออกมา แล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับขอพระเจ้านำพาเราให้เรามีกำลังให้เรามีจิตใจแน่วแน่ในการที่จะสำแดงชีวิต ในการกระทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่เพียงที่เราจะรู้จักพระเจ้าเท่านั้น แต่ให้เรารู้ด้วยว่าพระองค์ต้องการอะไรในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ